Mari-P Channel
แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่1งานใหม่ของเอวา ด้านเอวา ฉันหนีออกจากบ้านมาเพื่อเรียนรู้งานกับคนที่สุดยอดมากๆเลยอะนะ ฉันเป็นแฟนคลับเขาอะติ่งก็ว่าได้ง่ายๆเลย แต่ฉันไม่ใช่ติ่งดาราหรือนักร้องอะไรหรอกนะ ฉันเป็นติ่งนักเขียนเนอะเขาเป็นนักเขียนที่เก็บตัวแบบมากๆอะไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร นอกจากเขามีนามปากกาว่าเพชรน้ำหนึ่ง ก็ไม่มีใครรู้อีกแล้วว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เขาไม่เคยเปิดเผยตัว ไม่เคยไปงานแจกลายเซ็นที่ไหน แต่วันนี้จู่ๆเขาก็เปิดรับสมัครผู้ช่วย แต่มันติดปัญหาตรงที่เขารับแต่ผู้ชายเท่านั้นน่ะ นี่ไงนี่ไง รายละเอียดการสมัครงาน ตำแหน่งงานผู้ช่วยนักเขียนอายุ 20 ปีขึ้นไป จบอักษรศาสตร์มีความอดทนสูงมากๆ เพศชายเท่านั้น มันเลยทำให้ฉันต้องมาถึงที่นี่ คือ นี่ฉันมาสมัครงานในบ้านร้างเหรอ ฉันแหงนหน้ามองดูเคหสถานที่อยู่ตรงหน้าที่ต้องเรียกว่าบ้านร้าง เพราะมันให้บรรยากาศ บ้านผีสิงสุดๆไปเลยอะเรือนไทยเก่าๆที่อยู่แถวสมุทรปราการมีกลิ่นอายของดอกปีบที่ลอยอบอวลและประตูรั้วที่ เก่าสยองพอๆกับบ้านที่อยู่ตรงหน้าของฉันเลยอะ นี่มันหลอนเกินไปพอเข้าใจว่าคนแต่งนิยายสยองขวัญต้องการแรงบันดาลใจแต่แบบนี้มันเกินไปไหมอะฉันมองสำรวจข้างทางที่พร้อมจะ เอ้ยแน่นอนฉันรัดหน้าอกมาจนแทบจะหายใจไม่ออกแล้วแถมคันหัวเพราะไอ้วิกงี่เง่าจะตัดสั้นเลยก็ใจกากทนไม่ไหวที่จะตัดผมที่ไว้มานานหลายปี ให้ได้งานก่อนก็แล้วกันเฮ้ยค่อยไปตัดนะ คุณเอ็มใช่ไหมครับท่านรออยู่ข้างในแล้วครับ เสียงชายแก่ที่เดินมาหาฉันทำให้ฉันต้องสะดุ้งโหยงเฮ้ยนี่มันครบสูตรหนังผีมากเลยนะ ครับ ฉันตอบแบบกล้าๆกลัวๆเพราะว่ากลัวจะถูกจับได้ทำได้แค่ทำตัวให้แมนที่สุดเท่านั้นเท่าที่จะทำได้แล้วก็เดินตามคุณตาเข้าไปในบ้านผีสิงนี่ อัธพล อักษรศิลป์อายุ 27 ปีนี่มันคนแค้หรือไงเนี่ยทำไม 27 ถึงได้ดูหน้าหวานเป็นตุ๊ดตัวเล็กผอมแห้งแรงน้อยจะทำอะไรได้อะเนี่ย ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาสำรวจตัวฉันแต่มีอีกคนนั่งอยู่หลังฉากกั้น ต้องเป็นคุณเพชรน้ำหนึ่งแน่ๆเลยเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันนะทำไมถึงทำที่ทำตัวลึกลับขนาดนี้ ผมคงจะได้ยินด้อยมาเยอะนะครับ <laughs> ฉันตอบออกไปตาก็ยังชะเง้อมองคนที่อยู่หลังฉากกั้นนั่นลึกลับจังลึกลับจังทำไมแค่สัมภาษณ์งานต้องซ่อนตัวนะแต่ ตื่นเต้นจนทนไม่ไหวแล้ว แกมาช้านะ มาเป็นคนสุดท้าย รู้ไหมว่านายน้อยเขามีพนักงานในใจแล้ว ผู้ชายที่เดินเข้ามาหาฉันแล้วก็ดึงใบสมัครจากมือของฉันเลย อย่าตัดสินคนจากหน้าปกได้ไหมล่ะครับ และอย่าเพิ่งปิดหนังสือหากยังไม่ได้อ่านมันได้โปรดสัมภาษณ์ผมก่อนน่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้ อย่ามาทำกับฉันแบบนี้ฉันต้องการงานนี้มากจริงๆอะ เหตุผลอะไรทำไมผมต้องรับคุณเข้าทำงานด้วย เสียงทุ้มต่ำจากคนที่อยู่ด้านหลังฉากกั้นทำให้หัวใจของฉันเต้นรัว เขาเป็นผู้ชายแน่ๆเลย ฟังจากเสียงอายุไม่มากเท่าไหร่แน่ๆ แต่จะตอบคำถามนี้ว่ายังไงดี ตอบง่ายๆ หรือตอบเอาสวยงาม เพราะว่า ผมต้องการที่จะเรียนรู้งานนะครับ ไล่กลับไปได้เลย ฉันยังพูดไม่ทันจบคำสั่งที่ไล่ฉันไปเหมือนสายฟ้าฟาดอะไรกันฉันตอบอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ ฉันตอบอะไรผิดล่ะ ทำไมถึงไล่ผมอะครับ เพราะฉันต้องการคนที่พร้อม ไม่ใช่คนที่จะมาเรียนรู้ มีคนอีกมากมายที่พร้อมที่จะทำงานนี้ เหตุผลที่ได้รับทำให้ฉันเข่าแทบจะทรุด การรอคอยหลายปี จบลงเพียงแค่ตอบคำถามผิด โอ้ยไม่ได้นะ ได้โปรดเถอะครับ ให้ผมทำอะไรก็ได้ ให้เป็นคนใช้ก็ได้ ขอแค่เพียงให้ผมได้งานนี้ มันคือการเดิมพันทั้งชีวิตของผมเลยนะ ตอนนี้คุณไม่มีงานหนังสือออกมาสักพักแล้ว ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าได้ผมช่วยอาจจะเร็วขึ้นนะ สิ่งที่ฉันพูดทำให้ผู้ชายตัวใหญ่พยายามที่จะไล่ฉันออกไป อะไรมันจะจบแค่นี้เองเหรอ มีเหรอที่คนอย่างฉันจะยอมอะฉันดันสู้กับคนตัวใหญ่แต่เขากลับทั้งผลักทั้งดันให้ฉันออกไปจากบ้าน เอ้ย ความพยายามดีฉันชอบนะ ไปอยู่กับสำนักพิมพ์เถอะนะที่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับแกหรอก คนตัวใหญ่ไม่พูดเปล่าพยายามจะดันฉันออกท่าเดียวเลย เฮ้ย ผมเป็นแฟนนิยายของคุณนะ ตั้งแต่รุ่นแม่ของคุณ หนังสือของคุณผมมีทุกเล่ม ถ้าไม่ใช่คุณ มันก็ไม่มีความหมายอีกแล้ว ฉันตะโกนบอกคนที่อยู่หลังฉากกั้นแข่งกับคนที่พยายามจะดันฉันออก ทำ เอากฎระเบียบให้คุณอรรถพลเขาดู นายน้อย เอาขี้ก้างแบบนี้มาทำไมล่ะครับ เอ้ย เอาเหอะเอาเหอะ รับก็รับ รับไม่ได้ก็ช่างแกละกันนะ ผู้ชายที่ชื่อไทม์ส่งกระดาษมาให้ฉันดูซึ่งฉันก็อ่านมันอย่างละเอียด แต่ไม่มีอะไรเลย ระเบียบการอยู่ร่วมกัน 1. ห้ามมีเรื่อง ห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามก่อปัญหาภายในบ้าน 2. บริเวณชั้น2ทางเดินด้านขวาห้ามไปเด็ดขาด 3. สั่งอะไรให้ทำก็ต้องทำห้ามมีข้อแม้ ต้องทำทันที ห้ามพูดคำว่าเดี๋ยว ถ้าพูดจะปรับ 500 บาทต่อ1คำ 4. มีต้นฉบับนิยายรั่วไหล ทางเราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและไม่ใช่ทางกฎหมาย ฮะ ฮะที่อยู่ของการทำงานไม่เป็นหลักแหล่งต้องพร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลาผลประโยชน์ที่จะได้รับเงินเดือน 32,000 ค่าออกต่างจังหวัดอีกต่างหากวันละ 1,000 บาท เดี๋ยวนะครับแล้วค่าเดินทางวันหยุดฉันถามเพราะว่ามันมีรายได้แค่ส่วนของเงินเดือนกับค่าออกต่างจังหวัดแล้วไหนค่าเดินทางค่าประกันแล้วก็บลาบลาบลาไหนจะสวัสดิการอื่นๆอีกอะ
เดินทางอะไรกินนอนที่นี่กินอยู่ที่นี่จะเดินทางอะไร
อยู่กินที่นี่
ใช่ดิใช้คำว่าเจ้านายอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ที่นั่นมีเมียหรือแฟนหรือเปล่าถ้ามีก็ไปบอกเลิกซะทำงานตลอดเวลาไม่มีเวลาให้แฟนหรอกนะ
คนที่ชื่อไทม์ดึงกระดาษออกจากมือของฉันพร้อมกับตบไหล่จนฉันตัวแทบจะปลิว งานมีอะไรบ้างอะครับไม่เห็นมีเขียนบอกเลยอะ ฉันถามถึงหน้าที่อย่างชัดเจนไม่มีใครรู้เลยว่าเพชรน้ำหนึ่งหน้าตาเป็นยังไงแล้วงานที่เขา รับสมัครก็ไม่รู้เลยว่างานอะไรด้วยอะ
แค่ทำตามที่นายน้อยสั่งเริ่มงานวันนี้เลยฉันจะพาแกไปดูห้องนอนอ่ะเซ็นยอมรับกฎแล้วเข้าทำงานซะ
ปากกาลูกเลื่อนถูกส่งมาให้ฉัน ฉันไม่เคยเจอการสมัครงานอะไรที่มันไม่มีระเบียบการอะไรเลยไม่มีขอบเขตของการทำงานอะไรเลยด้วยแต่ฉันเองก็ยังเซ็นรับงานที่ดูยังไงก็ไม่เห็นความเป็นธรรมเลย เฮ้ยก็อยากทำงานกับเขานี่นา ผมต้องกลับไปเอาเสื้อผ้าก่อนเนอะมีแค่เกงในกับชุดชั้นในชุดเดียวจะอยู่ยังไงละตัวเธอ
ถ้าอย่างนั้นเจอกันที่นี่ตอนเช้าห้ามช้าอีกนะนายน้อยเป็นคนตรงต่อเวลามากอะ
ฉันไม่ได้ฟังคนที่ชื่อไทม์พูดจนจบหรอกเพราะฉันสนใจผู้ชายที่อยู่หลังฉากกั้นที่ตอนนี้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ไอ้ฉากบ้านนี้ทำไมถึงสูงจังไม่เห็นอะไรเลยแต่ดูๆแล้วน่าจะสูงมากๆอยู่นะ
แล้วผมต้องเรียกเจ้านายว่าอะไรอะครับ ก็เรียกว่านายน้อยไงถามมากจริงที่นี่ทุกคนเขาก็เรียกแบบนี้ทั้งนั้นน่ะแววเสื้อผ้าของแกมาได้แล้วอายุ27งั้นเหรอมึงกินอะไรเป็นอาหารวะหน้าแม่งไม่เหี่ยวเลย
ตีน ไก่อะ มันมีคอลลาเจนสูงนะครับผมขอตัวลานะเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เฮ้ยเอาชื่อพี่เอ็มมาใช้ถ้าพี่เอ็มรู้เอาตายแน่ๆเลยแต่ยังไงก็ได้งานแล้ว yes! ต่อจากนี้ไปฉันจะได้ไปอยู่ใกล้ๆกับนักเขียนที่ฉันคลั่งไคล้แล้วว่าแต่ทำไมมันถึงได้ง่ายจังเลยอะ เอ็ม calling เอ้ยตายยากจังบ่นถึงปุ๊บก็โทรมาเลยสายสนทนา ค่ะพี่
เอมิกาอยู่ที่ไหนฮะ
โอ้ยเรียกเต็มยศเลยกดอะไรหรือเปล่า มาสมัครงานได้งานแล้วนะเป็นผู้ช่วยนักเขียนของเพชรน้ำหนึ่งดีใจกับน้องหน่อยน้องทำได้เห็นมาน้องบอกแล้วว่าน้องทำได้
มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะไม่เคยมีใครเห็นตัวมันเลยสักคน
เธอบอกว่าผู้ชายโดนเอาตัวกลับไปแน่ๆเลย ผู้หญิงสวยมากสมชื่อเพชรน้ำหนึ่งเลยล่ะ
อ๋องั้นก็ดีใจด้วยนะแล้วก็ตั้งใจทำงานเหรอเอวาแกมีเวลาเล่นสนุกอีกแค่ปีเดียวนะ
แน่นอนอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงเลยครบปีกลับบ้านแน่นอน
เออก็ดีพ่อให้เวลาแกแค่ปีเดียวหมดเวลาก็ต้องกลับมาทำงานที่บ้านได้แล้วเข้าใจนะดูแลตัวเองดีๆอย่าดื้ออย่าซนให้มันมากนัก
จบการสนทนาบ่นนักก็สายทิ้งซะเลยใครจะไปอยากฟังเฮ้ยกลับบ้านไปเตรียมตัวดีกว่าเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งฉันได้มาอยู่กับเพชรน้ำหนึ่งแล้วอะ <laughs> มีความสุขจังเลย เช้าวันต่อมาฉันเตรียมตัวพร้อมที่จะมาทำงานด้วยกระเป๋าเดินทางสีใบใหญ่ผ้าอนามัยชุดชั้นในทุกอย่างพร้อมฉันปิดเครื่องโทรศัพท์เพื่อกันการโทรมาทุกกรณีของคนที่บ้านวันนี้ล่ะฉันจะได้เรียนงานเขียนเมื่อคุณตาคนเดิมมาเปิดประตูให้ฉันเข้ามาในบ้านเสียงครวญครางของหญิงสาวก็ดังมาเป็นระยะทำให้ฉันก้าวขาไม่ค่อยออกเลยเสียงดังกลางบ้านเลยเนี่ยนะนี่มันอะไรกันน่ะ
เฮ้ยนี่มึงจะย้ายบ้านหรือไงเนี่ย
ผู้ชายที่ชื่อทามเมื่อเห็นฉันลากกระเป๋าใบใหญ่เข้ามาก็ทักทายกันอย่างเป็นมิตรทันที ผู้หญิงที่ไหนคลางนะพี่ฉันถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น
มึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้อายุเท่ากันน่ะนายน้อยไม่เข้าใจฉากในนิยายก็เลยจัดเด็กเพื่อเข้าใจความหมายของความรู้สึกที่กำลังจะบรรจงเขียนเป็นตัวหนังสือนะ
เฮ้ยเท่ากันกับผีอะไรฉันอายุแค่22เองพี่เอ็มต่างหากเล่าอายุ27ขวบเนอะ ผู้ชายที่ชื่อทามช่วยฉันยกกระเป๋าขึ้นไปไว้ที่ชั้น2ฝั่งซ้ายบ้านนี้มันเก่าดีจริงๆเลยขนาดเหยียบก็มีเสียงไม้ลั่นแล้วเมื่อมาถึงห้องนอนก็เจอเตียงนอนสีเสาแบบโบราณโต๊ะเครื่องแป้งก็โบราณเฮ้ยมันจะมีผีโบราณด้วยไหมเนี่ย ที่นี่มีผีไหมครับ ฉันหันไปถามพี่ทามแบบหวาดๆ
เคยมีนะตอนนี้ก็มีอยู่มั้งไม่รู้เด้ กูก็ไม่เคยเจอไม่อะมึงกลัวเหรอ
ผู้ชายที่ชื่อทามกอดเข้าที่คอของฉันจนฉันต้องผลักเขาออกพอมาอยู่ในห้องนอนแบบนี้เสียงครางที่อยู่ไกลๆก็ยิ่งดังขึ้นชัดเจน โอ้ยคุณครูขาเบาหน่อยได้ไหมคะโอ้สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ คุณครูอย่างนั้นเหรอ
ทำใจนะเดี๋ยวก็ชินมันเป็นการเข้าใจตัวละครอ่ะมึงเคยมะอะไรแบบเนี้ยอยากลองก็รอน้อยๆเสร็จมึงก็ไปดิวได้นะโคตรสวยแต่ยังไงก็ต้องต่อกูก่อน
ผู้หญิงนะไม่ใช่รถประจำทางถึงจะมาต่อคิวรถนะครับ <laughs> มาต่อคงต่อคิวอะไรกันฉันไม่มีอะไรให้จิ้มสักหน่อยอะ
เฮ้ยมึงไปอยู่ขุมไหนมาเนี่ยเดี๋ยวกูปัดตบกะโหลกล้าวเลยกูไม่ได้บังคับเขามันเป็นงานเขาเราจ่ายเงินซื้อความสุขที่เขายินดีเขาไม่ยินดีกูก็ไม่เอาอ่ะมึงต้องเข้าใจนะว่างานแบบนี้มันคืองานให้ความสุขเราไม่ได้ด้อยค่าหรือไม่ได้ทำไม่ดีกับเขานะมึงคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขาได้งานมากขึ้นมีเงินจุนเจือครอบครัวมากขึ้นดูจากหน้าตาผิวพรรณแล้วมึงมาจากครอบครัวคนรวยสินะเข้าใจหน่อยคนมันต้องปากกัดตีนถีบอะ
พี่ทามสอนฉันซะยาวเหยียดมันเป็นงานอย่างนั้นเหรอฉันต้องเข้าใจมันใช่ไหมะแต่ฉันไม่ชอบไงผู้หญิงพวกนี้ทำให้พ่อไม่มีเวลาให้ฉันพี่เอ็มก็ด้วย
ครับผมเข้าใจแล้วล่ะครับ มึงก็รีบเก็บของเผื่อนายน้อยจะต้องการอะไรอ่ะ รีบเป็นงานกูต้องกลับไปอยู่ที่เชียงใหม่มึงก็ต้องดูแลนายน้อยอยู่ที่นี่เสร็จงานเมื่อไรมึงก็พานายน้อยกลับเชียงใหม่ด้วยล่ะ
ฮะ ครับ ฉันร้องเสียงหลงเลยไม่ใช่แค่มาเป็นผู้ช่วยเขียนงานหรอกเหรอไม่เป็นไรเหมือนพวกดูแลนักเขียนก็ต้องทำงานทุกอย่างละมั้ง ก็เราบอกเขาไปแล้วนี่ว่าเราจะทำทุกอย่างให้เขาเลยแล้วไม่นานเสียงจากคนเป็นเจ้านายก็ตะโกนเรียกทำให้คนที่อยู่กับฉันต้องสะดุ้ง
เฮ้ยไอเอ็มตามกูมากูจะสอนมึงส่งเด็กอะ
คำสั่งจากรุ่นพี่ทำให้ฉันต้องเดินตามอย่างเลี่ยงไม่ได้หญิงสาวหุ่นนางแบบเดินออกมาจากห้องริมสุดฝั่งขวาก้าวออกมาจากห้องพร้อมกับแบงค์พันหลายใบในมือ นี่มีอีกเรียกฉันได้เลยนะคะ หญิงสาวกระซิบบอกพี่ทามแต่ฉันดันได้ยินไปด้วย ฉันเริ่มสงสัยแล้วสิ ว่าผู้ชายที่อยู่ในห้องนั้นอยากไปเห็นหน้าสักครั้ง
ไอเอ็มมึงรออะไรไปส่งเด็กดิ
ครับฉันต้องรีบวิ่งตามพี่ทามและผู้หญิงคนนั้นลงมาที่ชั้นล่างเพื่อส่งเธอ ขึ้นรถตู้อย่างนั้นเหรอมีรถตู้ด้วยเหรอก็มีตังค์นะสิ
รถของโมเดลลิ่งน่ะจะมารับเมื่อเสร็จงานแล้วก็แค่มาส่งแล้วก็จบอะตอนนี้นายน้อยก็คงจะปิดตัวเองแล้วก็เขียนนิยายไปเถอะ ฉันจะพาแกเดินสำรวจบ้าน
อีกด้าน
แล้วนี่เอวางอนอะไรอีกแล้วเก็บเสื้อผ้าไปไหน
ชายวัยกลางคนถามสาวใช้ในบ้านถึงลูกสาวที่หายตัวไป
มันบอกจะไปทำตามความฝันพ่อให้เวลาน้องมันปีนึงนะตอนนี้มันก็เลยเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับไอ้นักเขียนเพชรน้ำหนึ่งอะไรนั่นแล้วได้ข่าวว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากด้วยนะ
อรรถพลหรือเอ็มผู้เป็นพี่ชายเอ่ยบอกคนเป็นพ่อถึงน้องสาวที่หายตัวไป
เฮ้ย ฉันก็ออไปกับมันแบบนั้นเองนั่นแหละนะ เอาเถอะหลังจากนี้เอวาจะมาอ้างนู่นนี่นั่นไม่ทำงานไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้พ่อก็ต้องปล่อยน้องไปก่อนให้มันได้เพ้อเจ้อของมันไปตอนนี้ฉันจะเข้าบริษัทพ่อจะฝากอะไรไหม
อรรถพลขยับเน็กไทและหยิบเสื้อสูทมาเตรียมที่จะออกจากบ้าน
ยอดทัวร์ตกจัดการหน่อยนะ ได้
ลูกชายรับคำอย่างว่าง่าย
มี complain จากลูกค้าจัดการด้วย ได้ครับ หาเมียด้วย
คำขออีกครั้งจากคนเป็นพ่อกลับไม่ทำให้อรรถพลนั้นเคิมตามแถมยังปฏิเสธแทบจะทันที
พักก่อนนะพ่อนะยังไม่อยากมีเน่ะ ฉันยังอยากเป็นคนของประชาชนอยู่ไปหาไอ้เอวานู่นไป เฮ้ยใครมันจะไปหาไอ้ลูกสาวตัวเองใครมันเจาะไข่แดงลูกสาวฉันมันได้ไม่ตายดีแน่
โปรดติดตามตอนต่อไปมาแล้วล่ะค่ะพี่พายกับเอวาฮ่าตอนแรกมาก็ดูเหมือนจะลึกลับซับซ้อนแต่ว่า น้องเอวาของเราจะได้เจอพี่พายสักครั้งไหมเนี่ย หนึ่งตอนมาแล้วพระนางยังไม่ได้เจอกันเลยคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะลองเม้นคุยกับแอนหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ